สวัสดีจ้ะพี่จ๋ามาพบกันอีกแล้วนะคะ พี่ค่ะกับช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องนะคะ พี่ๆค่ะพี่ๆท่านใดคนไหนสนใจรายการไหนภาพไม่ชัดภาพเบลอตามไม่ทันนะคะ พี่สามารถโทรหาหนูหรือ add ไลน์มาได้เลยนะคะ พี่ที่เบอร์โทร 084-065-9180 จ้ะเบอร์โทรกับเบอร์ add ไลน์นะจ๊ะพี่จ๋าหนูใช้เบอร์เดียวกันนะจ๊ะพี่จ๋าวันนี้ได้อันนี้มา เขาเรียกว่าอะไรนะ หลวงปู่เอี่ยมปลุกเสกพี่ ไม่มั่นใจว่าทำมาจาก ลูกมะพร้าวหรือว่าอะไรนะ ถ้ามองแวบๆมันก็เหมือนหมากทุยแต่อันนี้จะใหญ่กว่า หนูก็ไม่ทราบว่าเขาเรียกว่าอะไรแต่หลวงปู่เอี่ยมปลุกเสกพี่จ๋าพี่ดูความเก่าพี่ ลูกใหญ่มากนะพี่นะเดี๋ยวจะวัดความยาวให้ดูนะ ความยาวของลูกนะพี่นะ ความยาวของลูกจะอยู่ที่ประมาณ9จ้ะพี่นะ9 8 9ประมาณ9ค่ะพี่นะคะ แล้วพี่ขามีหูหิ้วมีเชือกหิ้วอย่างนี้ พี่ดูความเก่าจ้ะพี่จ๋าพี่ดูความเก่านะ เนี่ยสวยงามมากจ้ะพี่นะคะ เก่ามากเป็นของหลวงปู่เอี่ยม หนูก็ไม่ทราบว่าเขาเรียกว่าอะไรพี่เขาบอกว่าทำมาจากอะไรคดมะพร้าวกาลาอะไรสักอย่างค่ะพี่นะคะ พี่จ๋านะคะพี่จ๋าหนูให้ราคา800 บาทพอจ้ะ หนูให้ในราคา800 บาทพี่เก่ามากสวยงามมากจ้ะพี่ เก่ามากสวยงามมากนะคะพี่ นะคะ800 บาทนะพี่นะ เป็นของหลวงปู่เอี่ยมปลุกเสกนะ ทรงเหมือนหมากทุยนะพี่เนาะถ้าคิดเนี่ยเหมือนหมากทุยยักษ์จ้ะพี่นะคะ <laughs> เหมือนหมากทุยยักษ์นะพี่นะนะคะพี่800 บาทพี่จ๋าปลายทาง50 บาทนะพี่นะ พร้อมโอนจัดส่งสินค้าฟรีจ้ะรายการไหนภาพเบอร์ภาพไม่ชัดพี่ add ไลน์หาหนูเลยนะ พี่รายการนี้800 บาทจ้ะ ส่วนรายการนี้พี่เป็นมีดจ้ะ เป็นมีดของหลวงพ่อเดิมความยาวอยู่ที่15 นิ้วพี่ปอกไม้ด้ามจะเป็นกระดูก ด้ามจะเป็นด้ามกระดูกนะพี่นะ ไม่ใช่งอนะ ไม่ใช่งอพี่นะคะ เป็นด้ามกระดูก ความยาวอยู่ที่ประมาณ15 นิ้วพี่เล่มนี้ 3,000 บาทจ้ะ เล่มนี้ 3,000 บาทพี่จ๋าขออนุญาตให้ดูข้างในจะเป็นทรงคล้ายขุดว่านพี่ จะเป็นทรงขุดว่านนะพี่จ๋าเป็นมีดหลวงพ่อเดิมพี่ดูสันมีดจ้ะ พี่ดูสันมีดนะคะ พี่ขานะคะ เป็นมีดหมอหลวงพ่อเดิมปลุกเสกนะจ๊ะพี่จ๋า 3,000 บาทจ้ะพี่จ๋าความยาวประมาณ15 นิ้วพี่ ความยาวประมาณ15 นิ้วนะคะ คุณลูกค้าจ๋าภาพไม่ชัดยังไง ไม่มั่นใจยังไงพี่ add ไลน์นะพี่นะ พี่ add ไลน์นะพี่นะ หรือว่าโทรมาหาแม่ค้าพี่0840659180 มีดเล่มนี้ความยาวประมาณ15 นิ้วพี่เป็นของหลวงพ่อเดิมเล่มนี้ให้ในราคา 3,000 บาทพี่ 3,000 บาทจ้ะพี่ปลายทาง50 บาทพร้อมโอนจัดส่งสินค้าฟรีจ้ะพร้อมโอนจัดส่งสินค้าให้ฟรีนะพี่นะปลายทางแม่ค้าขอบวกบ้านละ50 บาทนะพี่นะ ขอบวกบ้านละ50 บาท พี่ดูความเก่าพี่ดูความเก่านะเก่ามากสวยงามมากพี่นะคะ ให้ดูสันมีดอีกทีพี่นะคะ เล่มนี้ 3,000 บาทพี่ปลายทาง50 บาทพร้อมโอนจัดส่งสินค้าให้ฟรีจ้า สวยงามมากพี่รายการนี้พี่จ๋าสมเด็จเลขหนึ่งยังพี่นะเลขหนึ่งพี่นะคะมีอยู่กล่องเดียวพี่นะคะสวยงามมากพี่มีอยู่กล่องเดียวนะพี่500 บาทพอจ้ะ องค์นี้500 บาทขออนุญาตซูมแป๊บหนึ่งองค์นี้500 บาทพี่นะคะ ไม่ทราบเนื้อพี่แต่รู้ว่าเก่ามากแต่รู้ว่าเก่ามากสวยงามมากพี่นะคะ คาบไม่ต้องพูดถึงพี่นะคะองค์นี้500 บาทพี่ปลายทาง50 บาทจ้ะ นะคะพี่สวยงามมากนะ500 บาทพี่ส่วนรายการนี้ไม่ทราบว่าเขาเรียกว่าพระอะไรพี่700 บาทจ้ะ ไม่ทราบว่าเป็นพระทางเหนือหรือทางใดนะพี่นะพูดผิดยังไงก็ต้องกราบขออภัยคุณลูกค้าเป็นอย่างสูงเลยจ้ะ องค์นี้700 บาทพี่องค์นี้700 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะส่วนรายการนี้เป็นคอค่ะพี่เป็นเขี้ยวนะหลวงพ่อปาน เป็นเขี้ยวหลวงพ่อปานได้มาพร้อมกล่องพี่สวยงามมาก ได้มาพร้อมกล่องคุณลูกค้าจ๋าตัวเล็กจิ๋วน่ารักพี่ใต้ฐานมีรอยจานไหมแป๊บหนึ่งมีรอยจานพี่มีรอยจานจับพี่จ๋าเขี้ยวนี้ขอไว้ที่ 1,200 บาท เขี้ยวนี้ขอไว้ที่ 1,200 บาทพี่เป็นของหลวงพ่อปานนะ คะพี่สวยงามมาก มีรอยจานด้วยพี่นะคะ 1,200 บาทพี่ภาพไม่ชัดแอดไลน์นะพี่นะ 0840659180 พี่นะคะ เก่าสวย 1,200 บาทพี่ปลายทาง50 บาทนะ ส่วนรายการนี้พี่งอแกะหลวงพ่อเดิมงอแกะหลวงพ่อเดิมจ้ะพี่จ๋างอแกะหลวงพ่อเดิมจ้ะ 1,800 บาทจ้ะ 1,800 บาทพี่ราคาลดได้นิดหน่อย ราคาลดได้นิดหน่อยคุณลูกค้าจ๋าสวยงามมากพี่ใช้คำว่าสวยงามกอไก่ล้านตัวจ้ะพี่จ๋านะคะใต้ฐานมียันนะใต้ฐานจะเป็นยันเป็นงอแกะหลวงพ่อเดิมนะพี่นะงอแกะหลวงพ่อเดิมพี่ดูนะเขาคางโคงเนี่ยไม่ต้องพูดถึงจ้ะพี่สวยงามมากจ้ะพี่สวยงามจริงๆจ้ะพี่ 1,800 บาทจ้ะ 1,800 บาทปลายทาง50 บาทพร้อมโอนจัดส่งสินค้าให้ฟรีจ้ะพี่จ๋าราคาลดได้นิดหน่อยราคาลดได้นิดหน่อยพี่เป็นงอแกะหลวงพ่อกวยพี่เห็นไหม ใต้ฐานจะเขียนว่าหลวงพ่อกวยพี่สวยงามมาก 1,800 บาทจ้ะ สวยงามมาก โอเคไหมจ๊ะส่วนรายการนี้เป็นเหรียญปู่ไข่เป็นเนื้อสีทอง เป็นเนื้อสีทองปู่ไข่วัดเชิงเลนพี่600 บาทจ้ะ600 บาทพี่จ๋าพร้อมกล่องนะห่วงเชื่อมพร้อมกล่องจ้ะพี่ห่วงเชื่อมนะด้านหลังมีรอยจานด้านหลังมีรอยจานเป็นปู่ไข่วัดเชิงเลนจ้ะเป็นเหรียญปู่ไข่วัดเชิงเลนนะจ๊ะนะคะพี่ เก่าสวยนะคะ ได้พร้อมกล่อง600 บาท ซ่องหมูป่าพี่ซ่องหมูป่า700 บาทจ้ะซ่องหมูป่านี้ให้ในราคา700 บาทจ้ะนะคะ นะคะพี่สวยงามมากสวยงามมากนะพี่นะ700 บาทพี่สำหรับซ่องหมูป่านะส่วนรายการนี้เป็นแมลงพี่ไม่ทราบหลวงพ่อเนื้อแววมันสวยงามมากพี่500 บาทจ้ะเนื้อแววมันสวยงามมาก500 บาทปลายทาง50 บาทเม็ดแตงจ้ะ เม็ดแตงพ่อทวดพี่ชัดไหมจ๊ะชัดไหมจ๊ะคุณลูกค้าจ๋านะคะเป็นเม็ดแตงพ่อทวดนะขอบสวยงามมากพี่นะคะ สวยงามมากพี่นะคะพี่จ๋าองค์นี้500 บาทจ้ะ องค์นี้500 บาทปลายทาง50 บาท องค์เล็กจิ๋วแป๊บนึง ปกนี้แม่ค้าไม่ทราบหลวงพ่อนะพี่นะแต่เล็กมากไม่ทราบว่าเป็นปกที่ใดพี่500 บาทจ้ะไม่ทราบว่าเป็นปกที่ใดนะสวยงามมากพี่ตามภาพนะ500 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะปกจิ๋วนะ เม็ดข้าวเม่าพิจิตร เม็ดข้าวเม่าพิจิตรก็500 บาทจ้ะพี่นะคะ นะคะพี่นะคะ500 บาทนะพี่นะ ปลายทาง50 บาทพี่ภาพไม่ชัดแอดไลน์เลยพี่เม็ดข้าวเม่าพิจิตร500 บาท ตะกรุดพ่อทบวัดชนแดนความยาว อยู่ที่ประมาณ5 นิ้วพี่700 บาทจ้ะ700 บาทพี่นะคะเป็นตะกรุดหลวงพ่อทบวัดชนแดนนั้นลายธงชาติพี่ดูความเก่าของดอกตะกรุด พี่ดูความเก่าของตะกรุดนะ700 บาทพี่700 บาทปลายทาง50 บาทพี่เป็นตะกรุดพ่อทบวัดชนแดนส่วนรายการนี้พี่หลวงพ่อกวย หลวงพ่อกวย700 บาทพี่เป็นตะกรุดหลวงพ่อกวยนะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะ700 บาทพี่นะคะ เก่าสวยไม่ต้องพูดถึงพี่ภาพไม่ชัดแอดไลน์นะ ภาพไม่ชัดพี่แอดไลน์เลย 0840659180 700 บาทจ้า ดอกนี้ไม่ทราบหลวงพ่อ600 บาทจ้ะ ไม่ทราบหลวงพ่อนะ600 บาทจ้ะพี่นะคะ เป็นตะกรุดเก่านะพี่นะเป็นตะกรุดเก่าไม่ทราบหลวงพ่อพี่600 บาทปลายทาง50 บาทส่วนรายการนี้เป็นปิดตา3เกลือ500 บาทจ้ะ ปิดตา3เกลือนี้ขอไว้ที่500 บาทนะปลายทาง50 บาทพระนปกปู่ทิม พระนปกปู่ทิมพี่จ๋ารายการนี้600 บาทจ้ะพี่นะคะ สวยงามมากพี่นะคะเลื่อมกรอบพลาสติกนะพี่นะพร้อมใช้งานพี่600 บาทจ้ะกรมหลวงชุมพรจ้ะพี่ เป็นเหรียญกรมหลวงชุมพรนะรายการนี้ขอไว้ที่500 บาทเช่นกันนะพี่นะเหรียญกรมหลวงชุมพรส่วนรายการนี้เป็นเหรียญอะไรเอ่ยขอดูแป๊บหนึ่งนะ อาจารย์อะไรเอ่ยเพชร อาจารย์มั่นพี่อาจารย์มั่นนะ600 บาทจ้ะนะคะ เป็นเหรียญอาจารย์มั่นนะพี่นะ600 บาทปลายทาง50 บาทพี่จ๋าหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐ รายการนี้600 บาทนะพี่นะนะคะพี่เลื่อมกรอบพลาสติกเปิดหน้าเปิดหลังสวยงามมากพี่600 บาทจ้ะส่วนรายการนี้หลวงพ่อเพชร เป็นเหรียญหลวงพ่อเพชรเกาะพะงันจ้ะเป็นเหรียญหลวงพ่อเพชรเกาะพะงันนะจ๊ะพี่จ๋ารายการนี้600 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะส่วนรายการนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อท่านเขียวพี่600 บาทจ้ะ พ่อท่านเขียวเริ่มกรอบพลาสติกนะ600 บาทปลายทาง50 บาท ขุนแผนปู่ทิม ขุนแผนปู่ทิมด้านหลังจะเป็นเหรียญเจริญพรบนพี่500 บาทพอจ้ะ รายการนี้นะพี่นะเก่าสวยพี่ได้ทั้งพระนะแล้วก็ได้ทั้งเหรียญด้านหลังด้วยคุ้มมากได้2องค์เลยพี่นะคะ500 บาทนะพี่นะปลายทาง50 บาทอันนี้หนูไม่ทราบว่าเขาเรียกว่าอะไร ไม่ทราบนะกลมๆนะพี่อยู่ในกรอบพลาสติกนะถ้าจะปิดบอกว่ากลมๆที่อยู่ในกรอบพลาสติก500 บาทจ้าส่วนรายการนี้พี่เอาหลวงพ่อเดิมนะเป็นเหรียญพ่อเดิมพี่อันนี้600 บาทจากวัดหนองพู2482คุณลูกค้าจากคุณลูกค้าที่น่ารักนะคะพี่รบกวนนะโทรมานะพี่นะรบกวนช่วยบอก EP ด้วยนะเพื่อที่จะได้หาพระให้ถูกองค์นะพี่นะองค์นี้600 บาทพี่หลวงพ่อเดิมจ้าส่วนรายการนี้พี่ เป็นเหรียญหลวงพ่อเงินนะพี่นะเป็นเหรียญหลวงพ่อเงินพี่ เป็นเหรียญหลวงพ่อเงินจ้ะองค์นี้600 บาทจ้ะพี่นะคะเก่าสวยพี่นะคะ600 บาทนะพี่นะปลายทาง50 บาทชินราชใบเสมาพี่พิมพ์ฐานเตี้ยนะ500 บาทจ้ะไม่ทราบเนื้อนะ องค์นี้แม่ค้าไม่ทราบเนื้อพี่นะคะ500 บาทปลายทาง50 บาทส่วนรายการจะเป็นทรงพระพุทธพี่จับขอบนะ เป็นเหรียญโบราณไม่รู้ที่พี่600 บาทจ้ะนะคะ เป็นเหรียญโบราณเก่าๆไม่ทราบที่นะพี่นะ600 บาทจ้ะส่วนรายการนี้พระมเหสวนจับขอบนะพี่นะลงรักพี่อีกฝั่งหนึ่งสวยงามมาก700 บาทจ้ะ องค์นี้ขอไว้ที่700 บาทนะพี่นะปลายทาง50 บาทพี่ภาพไม่ชัดแอดไลน์เลยมีห่วงให้พร้อมนะพี่นะ700 บาทจ้ะส่วนรายการนี้พี่ อะไรเอ่ย หลวงพ่อพรมหลังตอรีด500 บาทจ้ะ500 บาทนะพี่นะปลายทาง50 บาทพี่นะคะ หลวงพ่อพรมหลังตอรีดส่วนรายการนี้สมเด็จวัดเกตหรือเปล่าจ๋าวัดเกตหรือเปล่าคุณลูกค้าจ๋าตามสภาพนะได้มาแบบนี้นะหมอมาได้แบบนี้รายการนี้พี่500 บาทพอจ้ะเป็นสมเด็จนะเก่าๆนะ500 บาทปลายทาง50 บาทส่วนรายการนี้รูปหล่อปู่เอี่ยม รูปหล่อปู่เอี่ยมพี่เก่าสวย เก่าสวยเลยพี่นะคะวัดสะพานสูงนะ500 บาทพี่ปลายทาง50 บาทพระกิ่ง พระกิ่งหลวงพ่อกลวยพี่700 บาทจ้ะนะคะพี่ ด้านหลังว่าเขียนหลวงพ่อกลวยด้านหน้าก็จะมีหนุมานถือธงพี่นะ700 บาทจ้ะส่วนรายการนี้หลวงพ่อทวดพี่เป็นพิมพ์สองหน้านะเป็นพิมพ์สองหน้าพี่600 บาทจ้ะพี่นะคะคุ้มมากพี่ องค์เดียวนะในเนื้อเดียวกันจะมีเป็น2องค์พี่นะคะ600 บาทจ้ะอาปูสุกองค์นี้500 บาทจ้ะพี่นะคะด้านหลังมีรอยจานนะ ด้านหลังมีรอยจานนะ600 บาทไม่ใช่พี่500 บาทปลายทาง50 บาทอุปคุปถือบัวพี่ รายการนี้500 บาทพี่นะคะปลายทาง50 บาทส่วนรายการนี้พี่ นะคะพี่หลวงพ่อฤาษีหรือเปล่าไม่มั่นใจพี่นะ นะคะ500 บาทปลายทาง50 บาทพี่จ๋านางพญาได้มา2องค์นี่คือองค์ที่1นะ พี่เนื้อสวยงามมากนะคะพี่เนื้อสวยงามมากได้มาใหม่ๆสดๆร้อนๆเลยพี่นะคะอันนี้คือองค์ที่1พี่ดูสิ สวยงามมาก500 บาทจ้ะอันนี้คือองค์ที่2พี่ปิด1 2แจ้งได้ปิดทั้ง2ยินดีให้บริการจ้ะนะคะ เก่าสวยพี่นะคะองค์ละ500 บาทนะพี่นะอันนี้เป็นปิดตาไม่ทราบที่ ไม่ทราบว่าเป็นของหลวงปู่อะไรมีเม็ดขาวๆอยู่ตรงนี้นะพี่นะไม่ทราบจ้ะ หลวงปู่ทิมหรือเปล่าหลวงพ่อกลวยนะคะพี่อันนี้แม่ค้าไม่มั่นใจนะพี่นะ มีนะ อักขระอยู่ยอยจานอยู่แต่แม่ค้าไม่มั่นใจพี่นะคะ500 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ โอเคนะคะคุณลูกค้าจ๋าคุณลูกค้าท่านใดสนใจรายการไหนภาพไม่ชัดภาพเบอร์ตามไม่ทันคุณลูกค้าสามารถโทรหาแม่ค้าหรือแอดไลน์มาได้เลยจ้ะพี่ที่เบอร์โทร 0840659180 จ้ะฝากคุณลูกค้าก่อนคุณลูกค้าใหม่ที่น่ารักนะคะช่วยกดถูกใจกดติดตามให้ช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องด้วยนะคะ EP นี้ก็มีแค่นี้ค่ะ สวัสดีจ้า